นักวิจัยค้นพบวิธีการใช้ไฟฟ้าปรับค่าสายตาแทนการทำเลสิก แก้สายตาให้กลับมาเป็นปกติได้ภายในเวลา 1 นาทีค่ะ วิธีการรักษาค่าสายตานี้อยู่ในขั้นทดสอบกับสัตว์อยู่ค่ะ นักวิจัยหวังว่าถ้าทำสำเร็จ ในอนาคตการแก้ไขปัญหาสายตาไม่ว่าจะเป็นสายตาสั้น สายตายาวหรือว่าสายตาเอียง ก็จะทำได้ง่ายแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะ การแก้ไขสายตาในปัจจุบันวิธีที่นิยมทำกันมากที่สุดก็คือการทำเลสิกค่ะ ซึ่งก็อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับทุกคน เพราะแม้จะเป็นการรักษาที่จักษุแพทย์ยืนยันว่าปลอดภัย แต่สำหรับบางคนการใช้แสงเลเซอร์กับดวงตาก็ยังเป็นสิ่งที่น่ากลัว นอกจากนี้เลเซอร์ก็ยังกำจัดเนื้อเยื่อบางส่วนของกระจกตา ทำให้มีต้นทุนสูงแล้วก็ต้องพักฟื้นนานด้วยค่ะ เพื่อแก้ไขปัญหานี้นักวิจัยได้คิดค้นการใช้กระแสไฟฟ้าในการปรับรูปทรงผิวชั้นนอกของดวงตา โดยกระบวนการนี้เรียกว่า Electromechanical Reshaping หรือว่า EMR เพื่อปั้นเนื้อเยื่อในร่างกายให้นูนขึ้นมา ปัญหาค่าสายตาหลักๆ เกิดจากกระจกสายตาเสื่อมแล้วก็ผิดรูปค่ะ ทำให้โฟกัสแสงไม่ถูกต้อง จึงมองเห็นได้ไม่ชัด การทำงานของ EMR ก็คือจะใช้กระแสไฟฟ้า เปลี่ยนแปลงเนื้อเยื่อกระจกตา ด้วยการใช้ไฟฟ้าช็อต ทำให้เนื้อเยื่อมีความเป็นกรดมากขึ้น แล้วก็จะคลายตัวแล้วก็สามารถปั้นได้ พอปั้นได้แล้วก็จะปิดกระแสไฟฟ้า แล้วก็คืนค่า pH ให้กลับมาเป็นปกติ การทดสอบกับกระต่ายค่ะ ด้วยการใช้เทคนิคนี้สามารถสร้างแม่แบบเลนส์รูปเหมือนกระจกตา แล้วก็พบว่าภายใน 1 นาทีเท่านั้น กระจกดวงตาของกระต่ายก็หุ้มรอบเลนส์ได้ กระบวนการทั้งหมดนี้ใช้เวลาใกล้เคียงกับการผ่าตัดเลสิกค่ะ ซึ่งจากการทดสอบกับดวงตาของกระต่าย 12 ดวงนะคะ พบว่ามี 10 ดวงที่โฟกัสแสงได้ดีขึ้น ที่สำคัญก็คือเซลล์กระจกตาไม่ได้รับความเสียหายจากกระบวนการนี้ค่ะ ก้าวต่อไปของนักวิจัยนะคะ ก็คือการพัฒนาการใช้งานให้ปลอดภัยขึ้น หากวิธีนี้พิสูจน์ได้แล้วว่าประสบความสำเร็จและปลอดภัยกับมนุษย์ ในอนาคตก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเสริมการรักษานอกจากการใช้เลสิกค่ะ